กองหนึ่ง
โอ้โหนะน้องนะ นี่จ้ะ
ใส่ทีหลัง
ใส่พอน้ำมันเดือดแล้วก็
เห็นเนาะ
สวดจูนโพน
จวดจุนโฟน
สวัสดีค่ะ ที่มาแกงหน่อไม้ใส่ อันนี้เบิกกับพี่น้องเด้อ
กระแบ
กระแบกุจี้กระแบ
กุจีกระแบ
ฮะ
กุจีกระแบ
จ้ะแกงแบบบ้านๆเขาเลย นี่หน่อไม้ได้ซ้ำนี่เหรอโอ้โห อย่ามาลูกใกล้ๆนี่ค่ะ ก็ลอกออกไปนะคะทำแบบบ้านๆเลยจ้ะ โอ้โหเบิ่งตัวนี้ เกือบสามสิบคลิป อร่อยนะจ๊ะ
เห็นกองขี้ควายอยู่บ่กูเห็นก็จะคั่ว
นี่
อยู่แถวนั้น
โอ้พอกิน
เหม็นมาก
มีควายเออเขาจะครัว
เหม็นขี้ควายแฮง
เห็นอยู่บ่กูเห็นก็จะคั่วมัน
โอ้ตัวนี้ยิ่งเยอะแก
ตอนนั้น
เห็นอยู่
โอ้
กองหนึ่ง
โอ้โหนะน้องนะ
เยอะมาก
นะน้องนะไอ้เลิศไปให้เชือดเลยเด้อตอนแรก มาเชือดเฮาหน่อยเด้อ
เห็นไหม เฉือดเฮาไป
ไปเชือดไก่
นายยอมแพ้ดวงสิเจ้าแล้ว
โอ้ นี่ค่ะ หลายแห้ง
อยากเห็นคือเห็นเล่นนี่ค่ะก็จะ
อันนี้ก็เอ่ยเพิ่นแกะจ้ะได้พอกินอยู่บ่อีพอบอลหลังเฮือนมีได้
พอพอ พอดีแกงหม้อ
นี่จ้ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปแกะปีกเราจะเนาะเอ่ยเพิ่นกะสิปอกหน่อไม้จ้ะ ได้น้ำเกดแกะปีกน้ำกันเนาะ
เอาข้าวมาให้เราอมซะก่อน
เอาเข้ามาให้อมก่อน
ข้าวอาจจะหิว
เอาสิ่งกันนะ อยากไปฉีดยาแต่มันตัดแขวได้ไม่แข็ง
ให้ตัดให้ไหม
อันนั้น
พอสมอบอ่ะ
อืม เอาสะโพก
มันต้องตัดแขวเห็นหมานำหามันบ่เจ็บบ่
เจ็บนะ
ไพ่ผาเห็ด
เอาเข้าเจ้าให้ตัดแต่ถ้าสมันกัดเออ
ฮะ เอาหะ
มันแขวมันจะสิคม
ได้บ่ อ๋อ แม่บ่รู้เลย แกละบ่
ยังยัง ต้มน้ำอยู่
เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วจ้า
รอแกงเนาะ
หลังก่อน หลัง ที่สีม่วงหันเหมือนองุ่น สีดำนะ
อ๋อบวบ เขายัง เขาเบื่อ
ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อ
ก็มีน้ำยานางนะคะ อันนี้ก็เป็นกุจีนะคะ กระดูกหมู อันนี้ก็เป็นย้อนมาบวบค่ะ เดี๋ยวซีรอให้เอ้ยมันมาแกงนะจ๊ะ เพราะว่า ไอ้แกงบ่ค่อยแซ่บจ้ะ เออ
เอายานางใส่หน่อไม้ต้มท่าเนี่ย
มา ทำเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นน้ำยานางค่ะ เทลงไปค่ะ คลุกพริกคลุกพริกนะคะ ประมาณนี้เนาะ
ใส่กระดูกหมู
ใส่ลงไปค่ะ
หลอกผักหม้อเงี้ยเอาแค่หม้ออะ
อืม
ไม่เรียกร้านเหรอ สีรังเลยบ้า
บอกคนรอนึกว่ายก
ข้าวเบื่อ
ยกเล่นจะยกไหนว่ารับตามศรัทธา
โอ้ลืมมันก็จะสืบผักกระแยงมันเนาะ
นี่จะเอาเรื่อยๆตัวมึงนี่น่ะ
ชูรส
จะกินอะไรเดี๋ยวปัญหาร้านอีกก็พอ
ว้าย
ขาดไปเอา
นั่นมือสามขวด
น่ารับประทานมากเลย เดี๋ยวจะแซ่บใส่กุจีลงไป กุจีนี่สุกง่าย
ใส่ทีหลัง
ใส่น้ำมันเดือดแล้วก็ สุกแล้ว แกงโบราณตะกี้ก็จะไม่ได้ใส่เนื้อใส่กุจีไปเลยนี่ไปคั่วเอาน้ำควายขี้ควาย แซ่บๆมันๆ
ใส่เลย
สุกแล้ว กุจีสุกแล้ว ใส่พริกตู้ ก็มียอดบักบวบนิดนึง ถ้าใช้แซ่บต้องใส่ผักกระแยงเป็นหาบะทันกับผักเน่า มันบ่มีเลยใส่ไข่ตู้แทนก็แซ่บคือกัน น่ากินเนาะ
จ้า
หอมบักเก็ต
หอม เป็นตาเข้มข้นอ่ะบ่มีอันนั้นเลย มีแต่น้ำอันนั้นยานาง
สุกจ้ะปิดแก๊สทีนี้ไม่ต้องซิมเพราะมันเป๊ะอยู่แล้ว
น่ากินไหม
น่ากิน
เข้มข้นมากเลยข้าวเบื่อ <laughs> ข้าวเบื่อ ข้าวหยัง
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ ก็บ่เป็น ว่าบ่ถึงอยู่เขาที่เขา อือ น่ากินมากมากินเนาะ
สวดจูนโพน
สวดจุนพูน นี่ค่ะ ไปค่ะไปกินข้าวเที่ยงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ ซิมก่อนเด้อ
เป๊ะอยู่แล้ววะ
อืม เป๊ะจริงๆ อร่อยจริงๆด้วย แมงมันหลาย แซ่บแฮะ
จะแพงมาก กินแซ่บ
แมงวันพลึก ปลาแกงใส่แมงวัน มึงเหรอ
ถ้ากินได้ก็แม่นสิบ่ได้ใส่อาหารแล้วใส่ทั้งวันเลยล่ะ
กินก่อนหมดหิว หอนปะ ขมอำลำพอดีแซ่บ ต้มมานาน
ผู้ใดที่บ่มักขมก็บ่แซ่บ
หืม
ต้องออกขมๆจังนั้นมันจะแซ่บ
เนาะ แกงหน่อไม้ได้ อือหือ เพื่อเพิ่นสิมาอายก็อิ่มก่อนจ้ะ สั่นจ้ะสงสัยบ่งบอกว่าเป็นเบาหวาน ไป
ไปอยู่บ่แมงวัน
บอกไป เทม แกงหน่อไม้ อืม ลึก
ความแซ่บออกไปเลย
พอลึกแมงวันความแซ่บของพลึกแมงวันหลายโพดพี่น้องเอ้ยขออนุญาตไปกันเด้อเด้อเดี๋ยวมาเสียบรรยากาศคนเบิ่งเนาะเพราะว่ามีคนบอกว่าพลึกเป็นห่วงอายละแมงวันหลายโพดกินหลายคนจะมีคนไล่ซอยเนาะจ๊ะเนาะอายขออนุญาตไปก่อนเลยจ้ะเด้อบ๊ายบาย